รีสอร์ทเล็กหรือใหญ่ใครๆก็พ่น pufoam
รีสอร์ทขนาดใหญ่ครับที่มีห้องพักเป็นร้อยห้องพักเลยนะครับที่นี่เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่เราจะมาทำการพ่นนะครับใต้หลังคารีสอร์ทนะครับที่เกาะกูดพาราไดซ์นะครับที่เป็นรีสอร์ทใหญ่แห่งหนึ่งในตัวเกาะกูดนะครับคือข้ามฝั่งจากจังหวัดตราดครับข้ามเรือมาครับหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีครับจนมาถึงเกาะกูดครับวันนี้เรามาทำภารกิจกันนะครับที่จะมาทำการพ่นใต้หลังคาเป็นห้องอาหารห้องครัวแล้วก็ล็อบบี้นะครับสามส่วนนะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับนี่ครับทีมงานก็กำลังทำการพ่นนะครับโถงกลางนะครับตรงจั่วนะครับห้องอาหารครับซึ่งเป็นความสูงนะครับสิบเมตรครับเนี่ยครับจากระยะการพ่นนะครับก็จะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ทีมงานก็ทำการยืดให้สุดแขนครับแล้วก็พ่นลงด้านข้างนะครับส่วนที่ยากที่สุดคือบนจั่วนั่นเองครับนี่ครับเราก็จะไล่พ่นตั้งแต่ตรงข้างหน้าประตูนะครับตรงทางที่เป็นฝั่งของทะเลนะครับไล่ออกมาจนถึงท้ายนะครับพอถึงท้ายเสร็จนะครับเราก็จะมาดูความเรียบร้อยครับ ครับแล้วตอนนี้ครับทีมงานของเราก็ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือทำการพ่นใต้หลังคาทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคือช่วยป้องกันการการเกิดสนิมแล้วก็ป้องกันการรั่วซึมได้นะครับการพ่นครั้งนี้ก็คือตรงวัตถุประสงค์ของลูกค้าครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานของบริษัท Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริการ pufoam ครบวงจรตั้งแต่ภาคพื้นน้ำและภาคพื้นดิน โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เก้า